ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักกมลครับ
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วอีซูซุสยามซิตี้และผู้จัดการเล็กนะครับ
ครับผม ครับผม วันนี้มาสามลำ
วันนี้มา3ลำเลยนะครับ ตัวท็อปทั้งนั้นเลย
มี FC ที่นครนายก
FC จากนครนายก
ครับ แล้วก็คันแดง
FC จากจันทบุรี
แล้วก็คันดำ
คันขาวนะครับคันขาว
คันขาวนะฮะตัวเป็นเปรนหรือว่าใครอยากได้
F ครับ
อยากดูนะฮะ
ครับผม
ไปที่ คลองสี่
อีซูซุสยามซิตี้คลองสี่ลำลูกกาครับ
ไปดูนะฮะว่าแนวในการแต่งของ 4x4 เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะ3ลำกันว่ามีอะไรไปบ้างครับ
เราเจาะ 3ลำ ครับผมลำแรกเลยครับ
ครับผม ลำแรกเลยครับ
ลำแรกเนี่ยเป็น FC นะครับจากนครนายกนะครับ คุณฟางหรือคุณสุภาวดีก้อนจินดานะครับ
ครับผม
เจ้าของรถคันนี้ก็คือเครื่องยนต์ 1.9 Ultimate 3,000 สีขาวมุกนะครับ
ครับผม
โอ้โหวันนี้จัดเต็มเลยครับคันแรกก็เต็มแล้วนะครับ
โอ้โหสวยมากสวยมากครับก็ฝาก FC อีซูซุสยามซิตี้ด้วยนะว่าสายมิวว่าลำนี้
ครับผม
น้าทำอะไรไปบ้างนะครับรับรองได้ว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวแน่นอน
นะ present เลยครับบอกเลยครับว่าทำอะไรบ้างครับ
ครับผมก็ลูกค้าเพิ่งกลับไป
เพิ่งกลับไปครับ
ครับผม
อันแรกเลยโดดเด่นสะดุดตาเลยครับ
โอ้โห บอกได้เลยครับว่าฉ่ำแน่นอนครับกับฝากระโปรงทรง
ฉ่ำแน่นอน
A
ทรงเอ
นี่ครับบอกได้เลยฉ่ำๆมิติของฝานะฮะทุกคนจะดูได้เลยว่า
ครับ
โค้งเหลี่ยมชัดเจนแล้วก็แนวผ้านะฮะแต่ถ้าจะเป็นโรงงานที่พรีเมียมจริงนะแนวผ้านี่ต้องตรงครับ ต้องตรงแล้วก็
ครับผม
แบรนด์มาตรฐานการเคาะคือถ้าเป็นคาร์บอนนะฮะเคาะมันเสียงมันจะออกใสๆนี่คือคาร์บอน
ครับ โอ้โห แน่นปึกเลยแน่นปึกเลยแล้วก็สวยงามโดดเด่นสะดุดตาถูกหลักอากาศพลศาสตร์ด้วย
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับ
ลำนี้นะครับลำนี้ก็ลูกค้าเลือกตัว TE 37ครับเทากันหยอดแดง
T37 เทาการหยอดแดงของงานโปรแม็ก
แล้วก็คิ้วดำด้าน
คิ้วดันด้านของนักกมลการยาง
ครับผมก็ตัวนี้เซตนี้นะฮะโหลดด้วยนะครับก็หนีไปไหนไม่ได้ครับก็คือน่าจะเป็น
ครับ
Profender
ใช่ครับ
Queen Series
หน้า Queen Series ปรับ 16 ระดับ ข้างหลัง piggyback พร้อมสปริงโหลดนะครับ
ปรับ
ปรับได้ 8 ระดับ
8ครับผมลำนี้นะครับก็จะมีตัวนี้ด้วยครับ
ครับ
จะมีครอบกระจกของผมด้วยนะครับ
ครอบกระจกของนักกมลนะครับ
ครอบกระจกด้วยครับก็จะเป็นตัวลายเดียวกับ F1
ครับผม
ส่วนในด้านหลังมาดูกัน
มาดูด้านหลังกันครับมาดูด้านหลังกันครับ
โอ้โห เปิดตัวก็ฮือฮาครับเปิดตัวก็ฮือฮาครับ
สุดจัดเลยสุดจัดเลยคันนี้ครับสุดจัดเลย ดูครับดูครับ
นี่เลยครับก็เป็นคานครอบนะฮะครอบท้าย
ครับผม
อย่างที่หลายๆคนดูนะฮะอย่างที่ผมขายดีก็คือครอบท้ายนี้
ครับ
ตัวรถไม่เสีย
เนียนสะดุดเลย
เนียนสะดุดครับ
โอ้โหแบบสะดุดตาเลยนะครับนะฮะ
มันบางมันแนบเนียนคือเป็นคาร์บอนแท้
ครับ
เบื่อเมื่อไหร่แกะออกได้
แกะออกได้ มันเป็นงานครอบใช่ไหมนะ
งานครอบครับงานครอบ
สวยมากเลยเงาแวบเลยนะ
นี่เลยครับสำหรับวัยรุ่น
ครับผม
นี่ครับก็ตัวนี้ได้เลย
ครับ
หรือว่า FC ที่ดูอยู่นะครับจากสยามซิตี้นะครับก็ถ้าอยากจัดโปรหรือว่าอยากจะ
ครับ
เอาเข้าไปอยู่ในเซตแบบนี้
ครับผมได้หมดเลยครับเพราะว่าอีซูซุสยามซิตี้จัดเซ็ตจัดโปรให้หมดเลย
ได้
ยังไม่จบแค่นี้นะฮะ
อ่ะ
มีชายล่างด้วย
มีชายล่างอีกหนึ่งชิ้นครับตัวนี้ชายล่างอีกหนึ่งชิ้นครับ
โอ้โหเป็นไงล่ะครับชายล่าง
ก็เป็นตัวลายF1
สุดยอดเลยครับ ลาย F1
มันก็จะดูดโอ้โหโดดเด่นมากเลยครับสวยมาก
ครับผม ข้างล่างเนี่ยเป็น
นี่เลย
sub tank ด้วยครับ
ทั้งหลังก็ดูโช้คหลังครับ
โช้คหลังเป็น sub tank นะครับ
โช้คหลัง ครับผมก็เป็นตัว Profender ครับ นี่ครับ
Profender
โอ้โหหล่อมากครับ
หล่อมาก
มาดูอีกหนึ่งลำครับ
อีกหนึ่งลำครับ
ผู้จัดการครับผมบอกได้เลยว่า กระแส ล้อสีเทากัน
มาแรง
ล้อสีดำ
ล้อสีดำมาแรงมาก
ตอนนี้มาแรงมาก
มาแรงมากแล้ว FC คันนี้ครับจากจันทบุรีนะครับคุณวัชรพลเป็นหนุ่มน้อยเจ้าของสวนทุเรียนครับ
โอ้โหนี่ นายหัว
นายหัวครับเจ้าของสวนทุเรียนครับ
ครับผมก็ลำนี้ก็จัดเป็นฝากระโปรงม่อนซ่านะฮะม่อนซ่าแล้วก็สเต็ปคันนี้กับคันนี้เหมือนกันเลยฮะ
มอนซ่าครับ เหมือนกันเลยครับ
ชุดช่วงล่างเหมือนกัน
ช่วงล่าง Profender
เพียงแต่ว่าลำนี้เลือกเป็นตัว
ครับ
TE37 ครับ
ครับผม
ดำเงาหยอดแดง
ดำเงาหยอดแดง
แล้วก็น่าจะเป็นตัวคิ้วดำด้าน
คิ้วดำด้านครับ
แล้วก็ส่วนตัวโช้คก็คือเหมือนกันครับทั้งหน้าก็จะเป็นตัว
ใช่ครับ
Queen Series ครับทั้งหลังก็เป็นตัว
Queen Series เป็นพิกแบ็ก
Mickey Black sub tank เหมือน กัน
sub tank ครับพร้อมสปริงโหลดด้วย
สวยมากครับผู้จัดการ
สวยมากครับอันนี้คือ
สวยมาก
โหลดข้างหน้าเท่าไหร่ข้างหลังเท่าไหร่ครับนะ
ทั้งหน้า 1.5 ทั้งหลัง 2 เหมือนกันครับ
ครับผม ลำนี้เป็นลำ 4 wheel ด้วยนะครับ
โฟเหรอ
4 wheel ครับ
4x4 เหรอครับ
4x4 ครับผม
โอ้โห
มีชายล่างด้วยนะ
โอ้นี่ชายล่างก็ใส่ไปสีแดงชายล่างใส่ไปแล้วสวยนะครับ
ครับผม ตัดเงากันเลยครับ
ชายล่างใส่ไปแล้วสวย
ข้างบนมี wrap หลังคาด้วย
มีรับหลังคามาด้วยครับ
wrap หลังคา Ultimate นะครับ
น่าจะเป็นของ Ultimate
ใช่ครับ Ultimate
ครับผมเพราะพร้อมลายเซ็น
ลายเซ็นของนักกมลการยางครับตอนนี้เป็นที่ต้องการมากเลย
ครับผม
และสองลำนี้เหมือนกันก็คือว่าฟิล์มใสชาเขียวนะครับ
โอ้ยวัยรุ่นนะ
วัยรุ่นเลยครับวัยรุ่นเลยครับ
ผู้จัดการเล็กครับอยากได้ฟิล์มแนวไหนบอกได้เลย
ครับผม อยากได้ดำนะครับหรืออยากได้เขียวนะครับอยากได้ใสนะครับบอกได้เลยครับอีซูซุสยามซิตี้จัดให้ได้หมดเลย
มาดูลำสุดท้าย
ลำสุดท้ายก็ four wheel เหมือนกันครับ
ไฮไลท์ของงานครับโอ้โหสวยมากครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว
ครับผม ครับมาดูตรงนี้เลยครับ
4x4
4x4 สีขาวมุกครับ
ครับผมตัวนี้เลือกเป็นล้อฮาโลเลนโซ
ฮาโลเลนโซดำเงา
ดำเงายาง BF
ยาง BF ครับ
ครับผมลำนี้นะครับก็เป็นตัวสเต็ปโช้ค Profender นะฮะแต่ลำนี้
ครับ
เท่าที่ผมแนะนำนะครับแต่ถ้าทุกคนจะใส่ MU-X ใส่ 265 58 BF นะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องโหลดก็ได้ครับ
ไม่ต้องโหลดเพราะว่ามันกำลังสวยเข้ารูปดีแล้วมันดูแนวลุยๆ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แนวลุยๆนะครับ
ผู้จัดการครับลำนี้จะขึ้นไปอยู่ในโชว์รูมอีซูซุสยามซิตี้ของ4
ครับผม ถูกต้องครับ
ใครอยากไปสัมผัส
ครับผม
หรือว่าใครอยากจบแบบนี้
ครับผม
รับรองได้แล้วว่าคือลำนี้ผมเซตให้เรียบร้อยครับ
ครับผมก็คือว่า
ครับดีแน่นอน
อีซูซุสยามซิตี้เนี่ย
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยตั้งแต่คันที่1คันที่2คันที่3เนี่ย
ครับ
สองลำแรกเนี่ยเป็นสายแต่งซิ่ง
ครับ
อันนี้สายลุย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็แล้วแต่เนี่ยเรามีให้หมดเลย
ครับ ครับผม
และมันสามารถจัดโปรกับอีซูซุสยามซิตี้ได้หมดเลย
อ้าวเหรอ
แล้วมาทำที่นักกมลการยาง
อ้าวเหรอโอ้โหนี่บอกได้เลย3ลำนี่สุดแน่นอนครับ
ครับผม
ก็พร้อมโปรโมชั่น
ครับ
ใครไม่อยากให้เมียด่านะ
ครับ
บอกได้เลย ใครไม่อยากให้แม่ว่านะ มาจัดกับอีซูสยามซิตี้เดี๋ยวผู้จัดการเล็กจัดให้
นะ โปรแบบนี้ลูกค้าชอบมากเพราะอะไรออกรถกับอีซูซุสยามซิตี้นะครับ
ครับ
ทั้งดาวทั้งแต่งรถเนี่ยใช้เงินก้อนเดียวเลย
เฮ้ยลา
ออกรถได้เลย ได้เลยครับผม
นี่เลยครับก็บอกเลยครับว่าอีซูสยามซิตี้จัดหนักจัดเต็มสำหรับสายมิวนะใครอยากจบอยากรอแบบนี้เข้าไปตามได้เลย
ครับผม ครับผม ครับผม
เพราะว่าสยามซิตี้ก็จะมาแต่งกันนะ
ครับผม
ส่วนในลำนี้4x4ก็เข้าไปดูได้ที่สาขา
ครับ ลำลูกกาคลองสี่
ลำลูกกาคลองสี่นะครับ
ครับผม
ครับวันนี้3ลำ
ครับผม
สุดติ่ง
สามลำสุดติ่งนะครับตัวท็อปทั้งนั้นเลย
สุดติ่งกระดิ่งแมว
ก็เดี๋ยวขอฝาก FC นะครับ
ครับ
ลูกค้าทุกท่านที่สนใจนะครับอยากได้รถนะครับทักมาที่
ครับ
Facebook Isuzu สยามซิตี้ทุกสาขา
ครับ
แต่ถ้าอยากเจอผู้จัดการเล็กก็ไปที่คลองสี่ลำลูกกานะครับ
อ่า
ฝากเบอร์โทร 02 994 5610-9 นะครับ
ครับผม
คลองสี่ลำลูกกานะครับถ้าใครติดตามผู้จัดการเล็กติดตามนักกมลจะรู้เลยว่าสยามซิตี้เนี่ยเลือกแต่ร้านดีๆ
ครับผม
เลือกแต่ของดีๆมีคุณภาพ
ครับผม ครับผม
FC ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับผมครับผมวันนี้3ลำ
สามลำวันนี้ขอบคุณนักกมลการยางมากนะครับ
เบาๆ ครับผมครับผม
และพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม